ทันเทพเริ่มแล้วนะครับ สายหน้าอ้าวโอ้โหชาไทยนี่ต่อยแบบมาแบบมั่นใจเหลือเกินนะครับ ดูกันยาวๆครับท่านผู้ชมทันเทพนี่ธรรมดาสักที่ไหนนะคุณเบกกี้
มาถูกคู่ถูกเวลาครับมาตอนนี้ชาไทยครับเริ่มกระหน่ำแทงด้วยเข่าขวา เดี๋ยวดูครับ ทันเทพ เงาคฤหาสน์ เป็นมวยประเภทฝีมือครับไม่แพ้เข่านะครับ ดูจังหวะเตะขวาไปก่อนครับมีลูกหมัดอัปคัต 1-2 มาทันเทพครับคุมเกมอยู่จังหวะโต้เข้าไปครับชาไทย มาเกมนี้ถูกคู่จริงๆครับแฟนๆนี่จัดเพื่อแฟนมวยโดยเฉพาะครับ
ต้องคลายต้องทอนต้องคืนมาบ้างครับทันเทพอย่าไปรับเยอะครับหมัดเท้าเข่าศอก รับก่อนจุกก่อนโดนจุดสลบเหมือนทางด้านของ ตะวันฉายนี่ก็หลับได้นะครับ เพราะว่าหนักเหลือเกินครับอาวุธของชาไทยนี่ครับ ตั้งใจทีเดียวครับดูทรงแล้ว ตั้งใจมาเตะมาต่อยอ้าวมีศอกเอาละครับเริ่มจะคืนบ้างครับทันเทพ แต่ว่าทีต่อทีนี่แรงนะครับโอ้ยชาไทยคุณพิเชษ
โอ้แข้งซ้ายหมัดขวาไม้ดอกโอ้แข้งขวาโอ้โหโอ้โดนเยอะจริงๆครับทันเทพ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
แม่ เอามาเรียบร้อยโอ้โหคามุมเลยครับสุดๆครับชาไทยแม่วันนี้ ถล่มเลยครับเอายังมีเวลาครับ
อาการยังไม่ดีนะครับ
เรียบ
เรียบร้อยครับพอครับพอครับ ต้องโบกแล้วครับกรรมการครับรับเยอะจริงๆนะครับตั้งแต่ยกที่แล้วแล้วครับ โอ้โหแล้วโดนแต่ละดอกนี่หนักๆทั้งนั้นนะครับ โอ้โหดูครับ จัดไปข้างเดียวเลยคุณพิเชษ
ชนะไปอีกหนึ่งไฟครับแหมน่าจะเป็นไฟที่
นั่นถือชาด้วยนะเห็นไหม
อะไรโอ้มีจุดขายมีจุดขาย
ตุ๊กตาตุ๊กตา
ชาไทยชาไทยชาไทย
โอ
ชาไทย้ชาไทยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
โหนี่ครับแม่ มุมน่ารักน่ารักอีกมุมหนึ่งของวงการมวยครับ
ดูภาพช้าครับ
โอ้โห
มาทันเทพดีโดนทัศมาลาเข้าไปนะครับศอกตั้งครับ เข้าไปชนเต็มๆเลยทีเดียวเนี่ยครับ เดี๋ยวยังไงเราไปพบกับทางด้านของโปรโมชั่นดีๆนะครับแต่ตอนนี้นะครับโอ้หมัดศอกของชาไทยนี่ล้วงเป็นชุดเลย
ดู
ตอนแรกนึกว่าออมแรง
โอ้โดนเยอะพิเชษคุณพิเชษโดนตั้งแต่ยกที่แล้วแล้วครับสะสมมาเรื่อยๆครับแล้วงัดลูกนี้ครับ นี่เป็น 3-2 ครับกรรมการไม่นับเลยนะครับเห็นอาการแล้วเพราะว่าตายังลอยอยู่